โอ้ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงบ่ สกิลในการตำของเจไหมนะครับ สกิลของแม่ค้า แม่ค้าเก่าท่านผู้ชม
ตำถั่วค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่อง บ่าวเฒ่า Channel นะครับผม พ้อกันยามกลางคืนที่เก่าพี่น้องนะครับ คืนวันที่ 29 มีนาคม 2568 ตำยังไงเจ
ตำถั่วค่ะ
มื้อนี้เมนูตำถั่วบ่
ค่ะ อันนี้มันบักเขือเทศน้อย บ่ผ่า
บักเขือเคี้ยมันบ่เจ
บักเขือเคี้ย
บักเขือเคี้ยบ้านเฮาท่านผู้ชม
บ่ผ่าค่ะ
บ่ผ่าบ่ บ่เอาขวนมันออกได้บ่เจ
เอาออกอยู่ค่ะ มันหลง มันหลุย
พ้อกันยามมื้อที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อ ยามมื้อแลงยามกินข้าวนะครับ แม่หมูเฮ็ดหยังล่ะแม่หมูเนี่ย
ปิ้งส้มปลาค่ะ
ปิ้งปลาส้มบ่แม่หมู
แม่นค่ะ
ปิ้งปลาส้ม
มึงดิตำบักถั่วสิ
ใส่เลย ใส่เลยแม่หมู ส้มปลายังแม่หมู
ปลาตะเพียนแม่ ปลาไข่
ปลาตะเพียนไข่พี่น้อง เปิดเบิ่งหม้อด้วยแม่หมู ปาด ท่านผู้ชม หนึ่งปลา ท่านผู้ชม
หนึ่งปลากินเล่นเนาะ มันหลาย
เอานะครับท่านผู้ชม พ้อกันที่เก่านะครับผม มากินข้าวแลงนำกัน เจแล้วตำถั่ว
ขาดเปรี้ยว
ขาดเปรี้ยววะเจ๊
ค่ะ
ขาดส้ม ขาดส้ม ปูนะปลา มื้อนี้มีตำถั่วท่านผู้ชม หนึ่งปลา อันนี้ผักเจแล้วก็ลวกแล้วนะครับ เอานะครับ จะมากินข้าวนำกันนะครับผม
แล้วค่ะ
มาท่านผู้ชมมา นะครับ มากินข้าวแลงนำกัน
ประเภทเมนูปลาตัวนี้
จะ 2 ทุ่มแล้วล่ะ มีแต่เมนูปลาวะเจ๊
แม่น
ท่านผู้ชม บักโม่หวานหวาน อากาศร้อนๆนี่
เออ แม่น
กินกับข้าวก็แซ่บท่านผู้ชม แต่มันบักโม่เขาเจ้าหวานดีเนาะแม่หมู
แม่น
ลูกใหญ่ๆไหม ซื้อมาจากสวนเขาเจ้า
คุ้มค่า
กันนะเมืองไทยกันนะ
อ่ะนะครับ มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มากินข้าวแลงมื้อนี้แม่หมูเพิ่นก็มากินข้าวนำ มื้อนี้พุ้นนะแม่หมูเพิ่นได้ปลาส้มปลาตะเพียนแม่ไข่
อยู่ในไฟยังอีกตัวหนึ่งอยู่
อยู่ในไฟอีกตัวหนึ่งบ่ จ้ะ อันนี้บ่าวเฒ่าก็ได้ปลามาหนึ่ง ให้เจ้เพิ่นตำบักถั่วท่านผู้ชม
ตัวกันละแม่หมู
เออ อันนี้ผักคือบักน้ำ บักน้ำ บักอื้อน้อย แล้วก็เห็ด เห็ดหยังวะเจ้นะ
เห็ดโคนน้อย
เห็ดโคนน้อยบ่
ลวกเอาเอง
เออ ลวกเอา บ่ได้นึ่งมันบ่เจ้ มาท่านผู้ชมมา มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พ้อกันคือเก่าท่านผู้ชมนะครับ อยู่นี่แหละ ครัวบ้านเจลอตเตอรี่
ใช่ปะ
นะครับผม คืนวันที่ 29 มีนาคม 2568 ท่านผู้ชม
มื้อนึงมันจะเป็น
นะครับ กินข้าวแล้วนะครับผม
ตักไป
จะพาไปรับชมครับ มื้อนี้นะครับ
นี่นะ
ถ่ายให้ FC เบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พอให้ได้เวลานะครับ อย่าฟ้าวเบื่อ ผู้เพิ่นเบื่อ
ไปกินข้าวนำกัน
ผู้เพิ่นเบื่อก็หลายอยู่ ผู้เพิ่นมักก็มีท่านผู้ชมนะครับผม จังไปรับชมจังไปฟังนำกันนะครับ คืนนี้นะครับ ปู่บึงกาฬท่านผู้ชม
เอาจับ
อะไรนี่บ่
นะครับ
เริ่มเลยเป็นยุค
หายไปหลายงวดท่านผู้ชมนะครับ งวดนี้กลับมาแล้วนะครับผม จังไปชมไปฟังนำกันงวดวันที่ 1 เมษายน 2568 ได้พี่น้องเด้อนะครับผม จังไปฟังนำกันปู่บึงกาฬนะครับ มาโค้งสุดท้ายนี่แหละปู่ว่า เอาจังไปชมไปฟังนำกันนะครับ บ่ได้โทรหาปู่หลายงวดแล้วพี่น้องนะครับ จังไปฟังไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันนะครับ นึ่งปลา
มาเด้อ จะมากินข้าวนำกัน
กินเอ็มกันบ่าวเฒ่า
เอาลุยๆ บ่เป็นหยังนะครับผม เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนท่านผู้ชม จังไปชมจังไปฟังนำกันนะครับผม คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 30 มีนาคม 2568 นะครับ ตาวินเพิ่นก็กินอยู่โต๊ะพุ่นละพี่น้อง มื้อนี้แม่หมูเพิ่นก็มากินข้าวนำนะครับ เป็นบางมื้อท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 29 มีนาคม 2568 นะครับ เวลาจะ 3 ทุ่มแล้วท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ปู่บึงกาฬอยู่ในสายท่านผู้ชมนะครับ บ่ได้คุยกับปู่โดนแล้วพี่น้องนะครับ เอามาฟังนำกันนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2568 ท่านผู้ชม คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 30 มีนาคม 2568 ได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าดึกแล้วนะครับ กราบนมัสการครับปู่
อ้าว โอ้ บ่าวเฒ่า เจริญพร เจริญพร เฮ้ย
คิดฮอด
บ่ได้ยินเสียงบ่าวเฒ่า
คิดฮอดคิดถึงนะปู่เด้อ
คิดฮอดอยู่
ครับ
เอาบ่าวเฒ่า มื้อวานนี้แผ่นดินสะเทือนมาฮอดบ้านเฮาบ่
บ่ครับผม บ่ครับผม
ติ
ครับผม
น่าสงสารเขาเจ้าอยู่
ครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับท่านผู้ชม ให้ปลอดภัยสุผู้สุคนเด้อนะครับผม เป็นยังไงปู่ คือเห็นเงียบไปเลยครับผม
โอ้ย หลวงปู่ก็ออกมาจากอาจารย์ 578 หลวงปู่ก็พี้แล้วมาท่าบ่อพี้
ครับผม
เออ ที่แรกก็รับกฐินอยู่พุ้นก่อน
ครับ สบายดีป่ะปู่
สำบายดี
สำบายดีนะปู่เนาะ
มันใกล้ห้วย ใกล้ห้วย ปลาหลายโพด ปลา
ครับผม
อันได้สันปลาบ้านเนี่ย เขาเจ้าไปหาปลา
บ่ได้โทรหาปู่โดน ปู่ก็บ่โทรมาหา <laughs> เป็นจังไดปู่ที่ผ่านมา
โอ้ ก็พอโชคอยู่
ครับ
เขาเจ้าก็ถืกนำย้อนอยู่
เอาปู่ ที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับผม บ่ได้โทรหาปู่
งวดหลังมานั่นผัดให้เพิ่น 864 เพิ่นออก 964 เออ งวดวันหนึ่งให้เพิ่น 63 ใครแน่
ครับ
เออ ก็พอได้ใช้นี่ละ ของเจ้าเพิ่นถวาย
เอา งวดนี้เด้อปู่เด้อ <laughs> ให้เอฟซีเพิ่นได้โชคได้หมานนำนะครับ ก่อนสงกรานต์ งวดนี้ได้ไปปู่หรือจังใด
ได้ก็เอาหางเดียวเนาะ เนาะ ไอ้บ่าวเฒ่าเนาะ มัน ครับ จังแบบว่า ถืกก็ถืกจังๆ ไปเลย
ถูกคือถูก
บ่ต้องว่าหลายหาง
บ่ถูกก็คือบ่ถูก บ่ให้หลายคู่หลายตัวบ่ปู่
แล้วมันก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ฝันบางทีมันก็แม่น บางทีมันก็บ่แม่น
ครับ
แต่ว่าอยู่นี่ภูมิเพิ่นดีก็ไคแน่อยู่
ภูมิดีอยู่บ่ปู่
ภูมิดี
ครับ
อยู่นี่ ภูมิใส่ได้เลยล่ะ ยามมื้อเช้าก็มาปลุกเฮา
ครับ โอ้
ภูมิพอๆ กันแล้วกับอยู่นำเพิ่นพุ้น
ครับผม
เออ เอาไปเนี่ย เอาไป
เอาครับปู่
เอา เขียนลงไป 106
106
แล้วก็ 64
ครับ
วงกลม 64
64 นี่ เป็นล่างหรือเป็นบนปู่
จักมันเห็นช่วงเป็นตัวแดงๆ เลยมั่นใจเลย วงกลม 64
ให้วงกลม 64
เออ
106 นี่ตัดให้เพิ่นบ่ปู่
ตัดโลด ตัดโลด หาเทียบผู้บ่ตัดเพิ่นสิเสียใจ แบบว่ามันเห็น ครับ หลักกิโลนะ
106 ตัด 06 เนาะปู่เนาะ
160 โล 160 โลสิฮอดพิษณุโลกพะนะว่า หลวงปู่ก็เลยกลับมากลับนี่ หลวงปู่เลยเอา 106
106
จ้า
สองตัว หก
64
64
จ้า
ให้วงตัวใดก็ปู่
วง 64
ครับ
เออ
เน้นๆ นี่คือ 64
เออ อยู่เน้นๆ 64 มันอยู่เทิงหัวเฮาพร้อมเด้
ครับผม
เออ
เอาท่านผู้ชม
อันนี้มันเป็นตัว อัน 63 งวดมันหลวงปู่ตีเอาเลย ทรายเต็มกกหูหลวงปู่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ทรายเต็มในหูหลวงปู่เลยตี 63 64 มันเลยออก 63 นะ
ครับ
เอาวงกลม 64 แล้ว
106 นี่เน้นบ่ปู่
เน้นคือกันแล้วเนาะ มันเห็นเป็นตัวชัดอยู่อะ
ครับ
หางว่าจะให้หลายหาง คันหลายหางเว้ย
106 บ่าวเฒ่าก็ตัดให้
แต่ว่ามักเด่น 6 ละ
06 นี่บ่ได้เด่นคือ 64 บ่ปู่
เด่น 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 เด่นคือกันล่ะ
10
ปิ้นท้องเป็น 90 น่ะ
10 16 นี่ตัดให้เพิ่นนำบ่ปู่ 10 16 เนี่ย
มันหลายหางบ่ซั่น
ครับ
หลวงปู่ว่าบ่ตัดละ เอาตั้งแต่ 64 วงกลมอะ
วงกลม 64
เออ สามตัวบ่ต้องตัดเลย หลวงปู่เคยบอกเพิ่นถืกเด้ปีกายปีก่อน
ครับ
106 กับ 109
ครับ
หลวงปู่เคยบอกเพิ่นถืกเลยอยู่นี่
ครับ
นี่มันเห็นแต่หมู่เก่าๆแหม
ครับ
หลวงปู่นี่เขียนไว้เรื่อยๆ แต่ต่องวดพุ้น เขียนมาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วบัดนี้มาเน้น มันมาเน้น 64 ครับ
ครับ
แต่ว่า 106 ก็เน้นอยู่
ครับ
เอาเท่านี้ละให้เพิ่นน่ะ บ่ต้องเอาหลาย ให้โยมเพิ่นมักก็จั่งให้เพิ่นซื้อ
เอา นะครับ ปู่
ที่มันเข้ากับเลขเพิ่น
106 กับ 64 เอาท่านผู้ชม ปู่ว่า 06 นี่ตัดให้เพิ่นนี่บ่ปู่
โอ้ย ตัดอยู่ ตัดอยู่ 606 อะ
เอา 06 10 16 บ่าวเฒ่าตัดให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ แต่ว่าปู่เน้นคือ 106 นะครับ 106 กับ 64 นะครับแต่ว่าปู่ว่าบ่ต้องตัดดอก
เออ
10 แต่ว่าบ่าวเฒ่าเอา มันก็บ่หลายคู่ดอกนะครับท่านผู้ชม
ตัดรถ 06 ก็บอกเลยแล้ว เอา 06 แต่ว่าวงกลม 64
วงกลม 64 เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับ ปู่อยู่ในสายนะครับ ปู่บึงกาฬนะครับผม 1 เมษายน 2568 นะครับท่านผู้ชม ปู่ว่าเอาหางเดียวเด้อพี่น้องเด้อ 106 06 กับ 64 เท่านั้น อันนี้บ่าวเฒ่าก็ตัดไว้ซื่อๆดอกพี่น้องนะครับ หามีผู้มัก 10 กับ 16 แต่ว่าปู่ว่าบ่ต้องตัดนะ ปู่ว่าไม่ต้องตัด 106 นะครับ ตัดแต่ 06 เน้นคักๆคือ 64 กับ 06 เท่านั้น รอง 06 นะครับ เอา ถ้ามักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะ หรือจะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะ ปู่ว่าก็เข้ามาหลายงวดแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็บ่ได้โทรไปหาปู่ท่านผู้ชมนะครับ งวดนี้นะครับ เลยโทรไปหาปู่ ปู่ว่าก็เข้ามาหลายงวดอยู่เด้ เอาลองลงให้เอฟซีเบิ่งนะครับ หามักเฮาก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม บ่มักเฮาก็เบิ่งไว้ซื่อๆนี่ล่ะ 106 หางเดียวนะครับ แล้วก็ 64 นะครับท่านผู้ชม ไอ้ 10 16 นี่บ่าวเฒ่าตัดให้นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอครับผม เน้น 64 เลยบ่ปู่ แต่ว่า 10 กับ 16 นี่ปู่บ่ได้ให้ตัดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ตัดแยกออกมาให้เอฟซีนะครับ หาผู้เพิ่นมัก เน้นคักๆคือ 64 เลยบ่ปู่
64 ตัวเดียวนั่นล่ะ 64 เน้น
ครับ ครับ หนึ่ง
วันหนึ่งก็ งวดวันหนึ่งก็ได้แม่นอยู่
ครับ
ก็ได้รถมาขี่คันหนึ่งอยู่
เอานะครับ งวดนี้ให้โชคให้หมานนำเด้อปู่เด้อ งวดนี้ สามตัวนี่คือ 106 เลย
แม่น ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลย สองตัวนี่คือ 64
64
เม็ดเดียว ตัวเดียวแข็งๆ เลยเดี๋ยวบอกปู่
ตัวแข็งๆ เลย
<laughs> ตัวเดียวแข็งๆ เลยปู่ว่า
เราได้พอดี 10 นาที
อ้าวครับผม บ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณปู่ครับผม
อ๋อ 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 ครับ โชคหมาน โชคหมานเด้อ
ครับ สาธุครับปู่ สาธุ เจริญพร สาธุครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ กราบขอบคุณขอบคุณปู่บึงกาฬนะครับ ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับผมที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับผม บ่ได้โทรหาปู่โดนแล้วท่านผู้ชมนะครับ งวดนี้ปู่ว่าหางเดียวคือ 106 นะครับ แล้วก็ 06 ปู่ย้ำว่าบ่ต้องตัดพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ตัดมาให้คือ 10 กับ 16 นำนะครับผม บ่มักก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชม ปู่ว่าเอาตัวเน้นคือ 106 กับ 64 เท่านั้นนะครับ เป็นแนวทางนะครับผม เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม เอานะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนนะครับ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่และสุผู้สุคนนะครับผม อายุมั่นขวัญยืนนะครับผม ให้โชคให้หมานนะครับผม ให้เฮงๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เอานะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ